กลับเข้าสู่ช่วงที่3ของตู้ซ่อนเงินครับและในช่วงนี้เราจะรู้แล้วครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะในสัปดาห์นี้นะครับโดยในรอบนี้คุณตุ้ยอยู่ที่แท่นของนมข้นหวานตรามะลิ คุณพัชชาอยู่ที่แท่นของ www.sanook.com คุณเปรี้ยวอยู่ที่แท่นของเครื่องสำอางซันเวย์ คุณบอยอยู่ที่แท่นของ Modern Form Furniture คุณซาร่าอยู่ที่แท่นของเม็ดอม BSC ไอซ์ช็อปพริกจัด และพิธีกรอยู่ที่แท่นของธนาคารไทยพาณิชย์ เอาละครับทั้ง5ท่านนี่คือรอบสุดท้ายแล้วโอกาสสุดท้ายของพวกคุณนะครับ
ผมก็ยังจะเขย่งยันว่าผมอยากเข้าไปครับ
ทั้ง5ท่านพร้อมนะครับ การแข่งขันรอบสุดท้ายนี่คือคำถามในรอบที่4ครับ จับเวลาครับในเพลงคู่กัดของเบิร์ดธงชัยมีสัตว์ทั้งหมดกี่ชนิด 1 4 ชนิด 2 6 ชนิดหรือ 3 8 ชนิด คุณตุ้ย
4ครับ
ติดครับ คุณบอย
6 ชนิดครับ
ถูกต้องครับ สัญลักษณ์ของซินไฉหัวซักแห้งคือรูปอะไร 1. ไม้แขวนเสื้อ 2. เตารีดหรือ 3 กะละมัง คุณตุ้ย
เตารีดครับ
ถูกต้องครับ ยุงมีฟันกี่ซี่ 1 27 ซี่ 2 37 ซี่หรือ 3 47 ซี่ คุณตุ้ย
47ครับ
ผิดครับ คุณซาร่า
37 ซี่
ถูกต้องครับในแฮร์รี่พอตเตอร์อโลโฮโมราเป็นคาถาที่ใช้ทำอะไร 1. ล่องหน 2. สะเดาะกุญแจหรือ 3 จุดไฟ คุณเปรี้ยว
ล่องหนค่ะ
ผิดครับ คุณตุ้ย
สะเดาะกุญแจครับ
ถูกต้องครับ ถ้านับจนถึงปัจจุบัน โนบิตะจะมีอายุกี่ปี 1 35 ปี 2 45 ปีหรือก็ 3 55 ปี คุณตุ้ย
45 ปีครับ
ถูกต้องครับ เมื่อหักข้อนิ้วมือเป็นเสียงดังแล้วต้องใช้เวลาอีกกี่นาทีถึงจะดังได้อีกครั้งหนึ่ง 1 5 นาที 2 15 นาทีหรือก็ 3 30 นาที คุณบอย
15 นาทีครับ
ถูกต้องครับ กามเทพของฮินดูมีอะไรเป็นอาวุธ 1. ธนู 2. บ่วงบาศหรือ 3. ตะขอ คุณซาร่า
บ่วงบาท
ผิดครับ คุณบอย
ตะขอครับ
ถูกต้องครับ สัตว์ชนิดใดมีฟันอยู่ในท้อง 1. แมลงวัน 2. แมลงสาบหรือ 3. แมลงปอ เปรี้ยว
แมลงสาบค่ะ
ถูกต้องครับ ผู้ออกแบบหอไอเฟลเป็นคนเดียวกันกับผู้ออกแบบสิ่งใด 1. เทพีเสรีภาพ 2. สะพานโกลเด้นเกตหรือ 3. โอเปร่าเฮาส์ เปรี้ยว
โอเปร่าเฮาส์
ผิดครับ คุณตุ้ย
เทพีสันติภาพครับ
ถูกต้องครับ โอ้โหในรอบนี้ผู้ชายสองคนของเราบนเวทีนี้มาแรงมาก แต่ใครกันครับจะได้เป็นคนเข้าไปเก็บความลับเป็นคนสุดท้าย เรายังไม่รู้ว่าผลคะแนนเป็นยังไง และ คนสุดท้ายที่จะได้เข้าไปเก็บความลับในสัปดาห์นี้ก็คือคุณ คะแนนมากที่สุดก็คือคุณ ตุ้ยครับ ตู้หมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3มีคนเข้าไปเก็บความลับแล้ว
เหลือ4 กับ 5นะฮะ
เหลือ4กับ5หรือคุณจะดูซ้ำก็ได้
โอ้โหก็พี่ตรงมา 5เลยครับด้วยทำเพื่อพี่ด้วย
นี่ครับบัตรหมายเลข5นี่ครับนี่ครับ ขอให้โชคดีเชิญครับ
ต้องคืนนะฮะ
เข้าไปเสียบก่อนครับ
ครับ
ตุ้ยพร้อมไหมครับ45 วินาทีในการเก็บความลับจับโกหก
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วจับเวลาครับคุณตุ้ยไม่สบายหรือเปล่าครับ คุณเห็นอะไรในตู้หมายเลข5ครับ คุณตอบไม่ได้เหรอครับ
มันเยอะมากครับ
อะไรนะครับ
มันเยอะมาก
อะไรครับ มันมีอะไรบ้างครับที่เยอะมาก มีอะไรล่ะครับ
เหรียญ เลยครับ
เหรียญ
ไม่มีอะไรครับ
มันไม่มีอะไรตกลง
นั่นน่ะดิเมื่อกี้ดันไปเชื่อข้างหน้าเขาก็บอกว่าเบอร์5ผมอยากจะเลือกเบอร์4จริงๆแล้วครับ
คุณจะบอกว่าตู้หมายเลข5ไม่มีอะไรเหรอครับ
ใช่ครับในนี้ไม่มีอะไรเลยฮะ
แล้วทำไมคุณทำท่าเหมือนจะดีใจแล้วก็ สักพักก็เหมือนจะไม่ใช่ครับ
ผมบอกพี่แล้วใช่ไหมครับว่าผมอยากเข้ามาทำหน้าฮะ
อ๋อนี่ซ้อมมา
ใช่ครับการทำหน้าไม่ได้เป็นการโกหกอะไรใดๆทั้งสิ้นว่าผมโกหกใครไม่เป็นผมบอกความจริงว่าในนี้มันไม่มีอะไรฮะ
คุณยืนยันอย่างนั้น
ยืนยันครับ
คุณถือศีลห้าไหมครับ
ผมลูกแม่น้อยครับผมไม่โกหกอยู่แล้วฮะ ผมเลือกตู้นี้เพื่อพี่บอยเลือกตู้นี้เพื่อแฟนคลับผมบอกแล้วว่าผมไม่โกหกไม่มีจริงๆครับ
คิดดูให้ดีนะเอาชื่อคุณแม่มาเป็นประกันเลยนะครับเนี่ย
จริงๆครับผมไม่โกหกครับ
เอาละครับถ้ายืนยันอย่างนั้นหมดเวลาไปแล้วครับเชิญคุณตุ้ยกลับเข้าประจำที่ครับ ขอบคุณครับเชิญครับ